บิสมิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮินะห์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนัสตะฮดีฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชูรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินา มันยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมันยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ วะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ อิลาฮุลอะฮัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟุวันอะฮัด วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลีวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุ ฟะยาอัยยูฮันนาส อิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน กาลอัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮิลกะรีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟะมันกานะยัรจูลิกาอะร็อบบิฮิฟัลยะมัลอะมัลันศอลิฮา วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดา ศอดะกัลลอฮุลอะซีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ตักเตือนตัวของผมเองนะครับในคุตบะห์วันนี้และตักเตือนตัวของพี่น้อง ให้พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเถิด นะครับเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเสบียงที่สำคัญที่สุดครับ เสบียงที่ดีที่สุดที่จะนำเราไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะของผู้ที่ ต้องการที่จะประสบกับความสำเร็จ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงกำหนด ให้พวกเราเนี่ย อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยหลักการอีมานของเรา เราศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดเราศรัทธาต่อคัมภีร์ เราศรัทธาต่อมลาอิกะฮ์เราศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ในทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งที่เราศรัทธาเราเชื่อมันก็คือเราเชื่อมันต่อวันกิยามะห์ วันกิยามะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการให้เราเนี่ย แสดงศักยภาพของเราให้ดีที่สุดตอนที่เรามีชีวิตอยู่บนดุนยานี้ เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราจากโลกดุนยานี้ไปแล้วสิ่งที่เราจะต้องไปพบก็คือการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นอยู่กับการกระทำของเราบนโลกดุนยาใบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นมนุษย์ในการเป็นมุสลิมคนหนึ่งเนี่ยก็คือ การเตรียมเสบียงในการที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะของความเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ที่สุด วันนี้ถามว่าการเตรียมตัวของเราเนี่ยในการที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหลักความเชื่อของเราที่เราเชื่อว่าวันกิยามะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาเนี่ยเราเตรียมตัวในการที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮู วะตะอาลาเนี่ยพร้อมแล้วหรือยัง แล้วอะไรล่ะครับคือเสบียง เพราะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ฟะตะซะวะดูอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกเอาไว้ชัดเจนในคัมภีร์อัลกุรอาน ฟะตะซะวะดูพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงเถิด อะไรล่ะครับเสบียงที่เราต้องเตรียมในการที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เรารู้ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีใครสักคนหนึ่งคนที่นั่งรวมกับเราตรงนี้กี่คนแล้วที่กลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนหน้าเรา หลายคนเลยครับ แต่วันนี้ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรายังมีชีวิตอยู่แต่วันหนึ่งเราจะตามพวกเขาไปแน่นอนกุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ เพราะทุกชีวิตจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นความพร้อมในการที่จะเตรียมเสบียงไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เนี่ยอัลลอฮฺบอกเราเลย อัลลอฮฺบอกเราให้เตรียมฟะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรซาดิตตักวาและเสบียงที่ดีที่สุดที่จะนำกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺคืออัตตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ขึ้นมายืนบนมินบัรทุกๆวันศุกร์เนี่ยจะต้องมีการตักเตือนกันในเรื่องของความตักวานี่แหละครับซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สำคัญข้อหนึ่งขาดไม่ได้ และคำนิยามที่ง่ายที่สุดของคำว่าตักวานะครับของเราที่ได้ยินกันเป็นประจำก็คือปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามอย่างเด็ดขาดผ่านแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผ่านแบบฉบับที่สวยงามที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาเราโชคดีที่สุดเลยครับ โชคดีในการเกิดมาเป็นอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประชาชาติที่ถูกเรียกว่าอัลอาคิรูนอัลอาวะลูน ประชาชาติยุคสุดท้ายเพราะไม่มีแล้วหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีท่านสุดท้ายอัลอาคิรูนสุดท้ายแล้วอัลอาวะลูนแต่ในวันกิยามะห์จะเป็นประชาชาติแรกที่จะถูกสอบสวนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะเข้าสวรรค์ก่อนเป็นอันดับแรกนั่นคือความโชคดีของประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโชคดีขนาดไหน ในการเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงสำคัญมากสำหรับเราในการที่จะเตรียมเสบียงไปพบกับอัลลอฮ์ ในอีกอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราครับฟะมันกานะยัรจูลิกออะร็อบบิฮิฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮาเป็นคำสั่งที่บอกถึงการเตรียมตัวของเราให้เราเตรียมตัวฟะมันกานะยัรจูลิกออะร็อบบิฮิใครก็ตามที่ปรารถนาหวังที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ยัรจูลิกออะร็อบบิฮิฟัลยะมัลอามัลันศอลิฮาจงปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเถิด จงทำดีเถิดถามว่าทำดีแบบไหนล่ะครับถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บอก เราคิดเองกันนั่นหรืออะไรที่เป็นความดีอะไรที่เป็นความชั่วไม่สามารถที่จะรู้ได้แล้วครับ
ออยโอมันอ่านจาก
เพราะอิสลามบอกว่าดีอย่างหนึ่งแต่ต่างศาสนิกบอกว่าไม่ดี
หิวทำอย่างนี้เปิด
ในขณะที่อิสลามบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ต่างศาสนิกอาจจะบอกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ ดังนั้นอะไรล่ะคือความดี จึงปฏิบัติในคุณงามความดี นั่นที่บอกว่าความโชคดีของเราก็คือเรามีแบบอย่างที่สวยงาม นะครับที่จะนำเรากลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดผ่านแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัด ถามว่าพอไหมครับ การปฏิบัติในสิ่งที่ดีไม่พอในอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ตรัสเอาไว้เท่านี้เท่านั้นไม่ใช่ วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบิฮิอะฮะดาและสิ่งที่สำคัญ ที่สุดก็คืออย่าได้ชิริก อย่าได้นำสิ่งใดมาเป็นหุ้นส่วนในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเด็ดขาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอก อย่าได้นำสิ่งใดมาเป็นภาคีมาเป็นหุ้นส่วนในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์อย่างเด็ดขาดสำหรับคนที่ หวังที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งในแบบอย่างหนึ่งในคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าใครก็ตามที่ไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความผิดเต็มฝ่าเต็มดินเนี่ย แต่เขาไม่ได้ชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเมตตาการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เต็มฝ่าเต็มแผ่นดินเช่นเดียวกันดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก สำหรับพวกเรา การไม่นำสิ่งใดมาเป็นหุ้นส่วนมาเป็น ภาคีในการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับแรกๆเลยของการเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ของเรา ดังนั้นพี่น้องครับในขณะที่เรารู้แล้วว่า ต้องการที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือการที่เราจะต้องปฏิบัติ ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในคัมภีร์อัลกุรอาน ผ่านแบบอย่างของท่านนบี ในอายะอัลกุรอานอายะหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เราปฏิบัติได้บอกให้เราทำในอายะนี้ถึง3อย่างด้วยกัน อะไรไหมครับ พระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าฟัสบิร อินนะวะดัลลอฮิฮักก วัสตักฟิรลิซัมบิก วะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะบิลอาชียวัลอิบการสามอย่างในอายะห์นี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราฟังและสิ่งที่ผมต้องการที่จะพูดกับพี่น้องในวันนี้ คือคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัสบิรอินนะวะดัลลอฮิฮักก พวกท่านจงอดทน อินนะวะดัลลอฮิฮักกเพราะว่าคำสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นความจริงสัจจริง คำสัญญาของอัลลอฮ์เป็นความจริงคืออะไรนะครับ คำสัญญาในเรื่องของการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสวรรค์เป็นความจริง การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในนรกเป็นความจริง คนที่เสียชีวิตไปแล้วและฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์จะถูกอาซาบในกุโบร์เป็นความจริง อินนะวะดัลลอฮิฮักก นั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือวัสตักฟิรลิซัมบิกให้พวกเราขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆคำสั่งของอัลลอฮ์ วะซับบิฮบิฮัมดิร็อบบิกะบิลอาชียวัลอิบการ และให้เราสรรเสริญสดุดีขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในยามเช้าทั้งในยามเย็นและยามเช้าคือคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราปฏิบัติถามว่าคำสัตย์สั้นๆคำดำรัสสั้นๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางครั้งเราไม่สามารถที่จะเข้าใจโดยตัวของเราเองได้จะต้องอาศัยการอธิบายของบรรดา ปวงปราชญ์ผ่านบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะไรล่ะครับฟัสบิรคำพูดสั้นๆหรอก คำดำรัสสั้นๆหรอกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกให้เราอดทน เพราะคำสัญญาของอัลลอฮ์เป็นความจริงอะไรอ่ะอดทน อดทนจากอะไร เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสแค่เพียงเท่านี้หรอก แต่บรรดาอุลามะมาอธิบายว่าอดทนบนเงื่อนไขมีอยู่3ประการ อดทนบนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลาตอ บนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองก็คืออดทนในการออกห่างจากคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามก็คืออดทนต่อมุซีบะห์ บททดสอบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเราอดทนบนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเหมือนจะง่ายครับ แต่ไม่ง่าย ถามว่าเราจะเอาแบบอย่างจากใครแบบฉบับจากใครมาแลเป็นตัวอย่างในการอดทนบนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยแลใคร หนีไม่พ้นจากบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบพวกเขา อย่างหนักที่สุด เพราะจะแลอีหม่านของคนเราเนี่ยครับ น่าจะไม่เท่าไรในการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ทดสอบลุกขึ้นมาละหมาดซุบฮ์ เมื่อเช้านี่ครับ ในขณะที่ผ้าห่มนอนห่มร่างของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาผ้าห่มออกจากร่างของเราได้แล้วเนี่ย เพื่อที่จะละหมาดซุบฮ์ตรงเนี้ย บางครั้งยังทำไม่ได้เลยเพราะนี่คือคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราไม่สามารถที่จะอดทนได้แค่คำสั่งแรกๆเท่านั้นเอง ยังไม่สามารถที่จะทำได้เลยแต่ถามว่าคำสั่งใหญ่ๆเนี่ยเราจะทำได้ปะนั้นหรือถ้าว่าไม่เลขตัวอย่างจากบรรดาซอฮาบะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุคคลที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบเขามากที่สุดคนหนึ่งก็คือ อัมบียะห์เพราะซอฮาบะห์ถามท่านนบีมุฮัมมัดว่าใครล่ะคือคนที่อัลลอฮ์จะทดสอบมากที่สุดท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่าอัลอัมบียะห์ บรรดาคนที่เป็นอัมบียะห์บรรดานบี ซุมมัลอัมซันฟัลอัมซันต่อมาบุคคลที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในระดับที่สูงเท่าไรเนี่ยอัลลอฮ์จะทดสอบเขามากขึ้นเท่านั้น ทดสอบบนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามน่าจะยกตัวอย่างมากที่สุดคนหนึ่งเพราะตอนที่ท่านชราแล้วเนี่ยท่านยังไม่มีลูกครับ แต่วันหนึ่งในขณะวัยชราของท่านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกะห์มาแจ้งข่าวดีกับนบีอิบรอฮีมว่าท่านจะมีลูกถามว่าคนที่แก่แล้วเนี่ยครับชราแล้วเนี่ยแล้วมีลูกวันหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลูกมาให้เนี่ยรักลูกขนาดไหน ในขณะที่เราคิดว่านั่นคือความดีใจแล้วเนี่ย แต่นั่นคือบททดสอบของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะวันหนึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคำสั่งมายังท่านนบีมุฮัมมัดให้นำลูกอันเป็นที่รักของท่านและภรรยาสุดที่รักของท่านไปทิ้งไว้กลางทะเลทรายเอาไปตั้งไว้ตรงนั้น แผ่นดินซาอุดีนะปัจจุบันเนี่ยครับในขณะที่ท่านนบีอยู่ที่เนาะฟิลิสตีน แต่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์บนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ถามว่าต้องอดทนไหมครับ อดทนนั่นคือนบี ด้วยความรักลูกด้วยความรักภรรยาแต่เมื่อมันเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัสบิรอดทน นำภรรยาและลูกไปทิ้งไว้ แล้วก็กลับ และด้วยความมีอีมานของคนที่เป็นภรรยา ท่านหญิงฮายา พูดกับท่านนบีอิบรอฮีมคำหนึ่งในวันที่สามีเดินทางกลับว่านี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหม ท่านนบีอิบรอฮีมบอกว่าใช่ คำพูดที่ออกมาจากปากของคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บ่นครับ และเขาพูดว่าแน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงทอดทิ้งเรานั่นคือคำพูดของคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ ท่านหญิงฮายาตกับท่านนบีอิสมาอิล เราหลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับเคยไปแล้วและรำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านหญิงฮายาต ตอนที่เราเดินสายแอร์เราเดินสายแอร์นะวันนี้เนี่ยเราเดินกลาง ความเย็นของแอร์ ที่ทางการซาอุดีอำนวยความสะดวกให้กับเราแต่วันนั้นไม่ใช่ วันที่ท่านหญิงฮายาตต้องเดินขึ้นระหว่างซอฟาและมารวะความร้อนของดวงอาทิตย์ความร้อนของทะเลทรายความวิตกกังวลที่อยู่ในหัวใจของคนที่เป็นผู้หญิงกับคนหนึ่งกับลูก เราลองนึกแลสภาพ ที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครเลยแต่หัวใจที่อีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วรู้ว่าอัลลอฮฺจะหาทางออกกับเขาอย่างแน่นอนในวิกฤต ที่เขาประสบ อันนั้น บททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขา ที่เราย้อนลงมาแล้วตัวเราณวันนี้และเท่านั้นไม่พอครับ ท่านนบีอิบรอฮีมไม่ได้เลี้ยงท่านนบีอิสมาอิลโดยตรงโดยที่ได้รับการเลี้ยงดูจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ท่านหญิงฮายาแต่วันหนึ่งคำสั่งของอัลลอฮ์มาอีก จะต้องเชื่ออีกจะต้องศรัทธาอีกจะต้องซอบัตอีก คำสั่งที่บอกกับท่านนบีอิบรอฮีมมาบอกว่า ให้ไปพบกับท่านนบีอิสมาอิลและนำนบีอิสมาอิลขึ้นไปบนภูเขาและฟันคอซะ ทำกุรบานซะ ถามว่าทำไหมครับปฏิเสธไหมไม่ครับ หัวใจของคนที่อีมานทำแต่สุดท้ายแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกเลิกเพราะนั่นคือ บททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ต้องการที่จะทดสอบนบีอิบรอฮีมเท่านั้น ถามว่าบททดสอบที่ประสบกับเราณวันนี้คืออะไร บททดสอบที่ประสบกับเราณวันนี้คืออะไรกันนั่นคือบททดสอบในเรื่องของคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่นั้นเอง อัลลอฮ์สั่งให้เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอน30วันบางครั้งยังทำไม่ได้เลยยังยอบกินเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยรุ่น ยังทำไม่ได้เลยบนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำสั่งให้เราละหมาดฟัรดูวันหนึ่ง5เวลายังทำไม่ได้เลย บางครั้ง บางคน บนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อดทนบนการ ออกห่างจากคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก มีอีกมากมาย ความรักที่บุคคลคนหนึ่งมีต่อแม่พี่น้องครับ ยกตัวอย่างซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสักคน ท่านซะอาดอิบนุอบีวะกอส ได้รับฉายานามได้รับการขนานนามว่าเป็นบุคคลที่รักแม่มาก วันหนึ่งในขณะที่ตัวเองเข้ารับอิสลาม และตัวเองปลีกตัวอย่างลำพังเพราะในช่วงที่ท่าน ซาอาดบินอบีวะกอสเข้ารับอิสลามนี่คือช่วงแรกๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเผยแผ่ศาสนา และไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้คนภายนอกได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเชื่อท่านนบีมุฮัมมัดแล้ว ยกตามลำพังแต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นแม่รู้ แม่อดทนบนคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เมื่อแม่รู้อะไรเกิดขึ้น คนที่เป็นแม่ขาดโทษท่านซาอาดบินอบีวะกอสบอกว่าลูก ออกจากการเชื่อท่านนบีมุฮัมมัดออกจากการเชื่อมุฮัมมัดออกจากศาสนาของมุฮัมมัดถ้าไม่นั้นแล้วแม่ตาย แม่ประท้วงลูกนี่ด้วยกับการอดข้าวอดน้ำ เราที่นี่เนี่ยเราเคยประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้เมื่อ40 ปี 30 ปีที่ผ่านมานะครับไม่ต้องสาวความเรื่องนั้น หลายคนเคยประสบ ยืนหยัดบนสัจธรรมยืนหยัดบนความถูกต้องและถูกต่อต้านจาก คนใกล้ชิด เคยถูกมาแล้ว ท่านซาอาดก็เช่นเดียวกัน แม่ต้องการที่จะประท้วงแต่ถามว่าอดทนบนการ ออกห่างจากคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเพราะหนึ่ง แม่ข้าโทษท่านซาอาดบินอบีวะกอสและบอกว่าเจ้าจะเป็นการเจ้าจะถูกประณามจากคนที่อยู่ในนครมักกะฮ์ว่าเป็นคนที่ฆ่าแม่ เป็นลูกเนรคุณ เป็นลูกที่สังหาร เป็นลูกที่ฆ่าแม่ แต่ความอดทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใส่ให้เขาเนี่ย ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดทั้งหมด คำพูดที่ออกมาจากปากของซอฮาบะห์คนนี้ก็คือ แม่ครับ ต่อให้แม่มีสัก10ชีวิตต่อให้แม่มีสัก100ชีวิต แต่ละชีวิตแม่ก็ตายไปแม่ก็ตายไปแม่ก็ตายไปฉันก็ไม่สามารถที่จะออกจากศาสนาของมุฮัมมัดได้ ฉันก็ไม่สามารถที่จะออกจากการเชื่อฟังออกจากการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นั่นคือการยืนหยัดบนความถูกต้องบนการฝ่าฝืน ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ปฏิบัติอย่างเด็ดขาด สุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเขาได้รับคืออะไรครับ คำสัญญาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าบุคคลเหล่านี้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่พวกเขายังไม่เสียชีวิตจากโลกดุนยาเลย ได้รับการแจ้งข่าวดีจากท่านนบีมุฮัมมัดเลย และพี่น้องครับสิ่งสุดท้ายฟัสบิร อดทนบน มุซีบะห์ที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าคนที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดเนี่ย10 คน100 คน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเราไม่เหมือนกันสักคน อัลลอฮ์ทดสอบผมอีกอย่างหนึ่งอัลลอฮ์ทดสอบพี่น้องอีกอย่างหนึ่งเพราะคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทดสอบเราด้วยกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ไม่ใช่บิชูยูอินไม่ใช่ด้วยกับทุกสิ่งไม่ใช่ สิ่งหนึ่งสิ่งใดอัลลอฮ์ทดสอบผมแบบหนึ่งอัลลอฮ์ทดสอบพี่น้องแบบหนึ่ง อัลลอฮ์ทดสอบบางคนด้วยกับเรื่องของลูก ด้วยกับเรื่องของครอบครัว อัลลอฮ์ทดสอบบางคนด้วยกับเรื่องของทรัพย์สินอัลลอฮ์ทดสอบบางคนด้วยกับเรื่องของ โรค ภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ละคนได้รับบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนกัน แต่ถามว่าในมุซีบะห์ที่ประสบกับเราณวันนี้เหมือนที่พี่น้องของเราได้รับอยู่ณขณะนี้ ในพื้นที่ของ3จังหวัดเนี่ยพี่น้องของเราหลายคนได้ลงไปช่วยเลย ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือคำดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ดำรัสไว้เลยวะลานับลูวันนะกุมบิชัยอินมินัลคอฟิวัลยูอีวะนักซิมมินัลอัมวาลิวัลอันฟุสวัสซามารอตเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยกับความกลัวความหิวความกระหาย ทดสอบเรื่องของการสูญเสีย เรื่องของชีวิตเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของเรือกสวนไรนา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เห็นได้ชัดเลย บททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเรื่องของการสูญเสีย ความหิวที่เกิดขึ้นความกระหายที่เกิดขึ้นความกังวลความกลัวที่เกิดขึ้น การสูญเสียในเรื่องของชีวิตเกิดขึ้น การสูญเสียในเรื่องของทรัพย์สินเกิดขึ้นการสูญเสียในเรื่องของผลผลิตเรือกสวนไรนาของพี่น้องเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ผ่านมานั่นคือคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะทดสอบเพื่อที่จะเล่ว่าฟัสบิร ใครบ้างที่อดทน อินนะวะดัลลอฮิฮักคำสัญญาของอัลลอฮ์เป็นความจริง ถามว่าวันนี้เรา อดทนบนอะไรบนเงื่อนไขอะไร อะไรคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเราวันนี้ เมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วนั้นเทียบกับนบีอายุบที่ทุกทั้งหมดเลยอยากจะยกตัวอย่างนบีอายุบเพราะ เป็นบุคคลที่น่าจะยกมากที่สุดในเรื่องของความอดทนบนมุซีบะห์ที่เกิดขึ้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขา เคยรวยอัลลอฮ์ให้จน เคยมีลูกอัลลอฮ์ให้ลูกเสียชีวิต เคยมีบริวารมากมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งเหล่านั้นหายไป เคยมีสุขภาพดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เจ็บป่วยไม่มีอะไรเหลือเลยทางชีวิตไอ้ทางร่างกายของตัวเองยกเว้น หัวใจที่อยู่ข้างใน หัวใจที่ดีและลิ้น จะสามารถที่จะพูดได้กล่าวรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นอกนั้นไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีใครกล่าวข่าวกลายด้วยซ้ำด้วยกับสภาพของร่างกายที่มันเกิดขึ้นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ให้เราไม่สามารถที่จะไปทำงานได้ ยึดทรัพย์สินของเราลบไปเนี่ยสามารถที่จะทำงานไม่ได้ สำหรับคนที่เคยรวยพี่น้องเรานึกแรกครับ ถ้าหากว่าเคยรวยแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้จนแต่ยังมีสุขภาพร่างกายที่ดีเนี่ยสามารถที่จะไปทำไม่ได้ ทำงานไม่ได้ แต่นบีอายุบไม่ใช่ ทรัพย์สินที่หายไปกับสุขภาพร่างกายที่ไม่มี ทางที่จะเดินทางออกไปข้างนอกได้เลยไม่มีใครเล่นด้วยไม่มีใครรับ เหลือแค่เพียงภรรยาที่อยู่เคียงข้างท่านนบีอายุบเท่านั้น และเมื่อรู้ว่าเป็นภรรยาของนบีอายุบก็ไม่สามารถที่จะรับจ้างทำงานได้ ไม่มีใครเอาเพราะกลัวที่จะติดโรค เมื่อรู้ว่าเป็นภรรยาของท่านนบีอายุบ จนกระทั่งภรรยาของนบีอายุบต้องตัดผมของตัวเองเนี่ยม้อยผมของตัวเองเนี่ยไปเพื่อที่จะแลกอาหารให้กับคนที่สามีได้กินให้กับสามีได้กินจนกระทั่งว่าผมเนี่ยเกือบที่จะหมดหัวแล้วนบีอายุบรู้ ว่าภรรยาทำแบบนี้โกรธมาก โกรธที่ต้องเอาผมไปขายเพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยมาประทังสามีเนี่ยครับบททดสอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขาไม่เหลืออะไรเลย ที่อัลลอฮฺทดสอบ เมื่อเทียบกับเราแล้วจนกระทั่งว่า ภรรยาบอกกับท่านนบีอายุบขอดุอาต่ออัลลอฮฺละอายที่จะขอครับ เพราะความสบายที่ยาวนาน80ปี70ปี80ปีที่เคยสบายมาก่อนแต่อัลลอฮฺทดสอบแค่เพียง18ปี18ปีนี่นานแล้วครับสำหรับเรา แต่ละอายที่จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้หายแต่สุดท้ายแล้วอัลลอฮ์ให้หาย เพราะมันคือบททดสอบจากอัลลอฮ์แต่อดทนบนมุซีบะห์ ดังนั้นวันนี้เนี่ยครับ ย้อนกลับไปสู่ จุดเริ่มต้นที่พูดเลยเดี๋ยวนี้เสบียงที่เราต้องการที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมให้พร้อม เพราะไม่มีใครที่สามารถที่จะหนี จากการไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เราไม่สามารถที่จะมั่นใจในชีวิตของเราได้เลยนะครับการไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทุกขณะเป็นการตักเตือนตัวของผมเองเป็นการตักเตือนตัวของพี่น้องในคุตบะห์วันนี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารา อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบาเราะกันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ วะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมมะศ็อลลีวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วัรฎัลลอฮุมมะอานิลคุลฟาอิลอัรบะอะห์อบีบักรวะอุมัรวะอุสมานวะอาลี วะอันบะกียะติวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนวะอันนามะอะฮุมบิมันนิกะวะกะรอมิกะวะอัฟิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮะมัรรอฮิมีน อัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูน